อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ มีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับ เครื่องเสียงของเรามันจะรู้สึกจะมีช็อตแล้ว อายุมันยืนยาวแล้ว โดยเฉพาะลำโพงที่ในมัสยิดในตัวมัสยิด ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ กับการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ให้เรามีชีวิตเป็นอยู่ถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าผมหรือท่านก็ตาม ทุกคนมีต่างมีหน้าที่ ทุกคนต่างมีภาระ ทุกคนต่างมีต่างที่จะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ และก็จะต้องสะสางภาระต่างๆของตัวเอง ให้สมบูรณ์แบบ หน้าที่ของเราก็คือ อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างเรามานั้นเป็นบ่าวให้เราเป็นบ่าว ที่ดีของพระองค์ บ่าวที่ดีคือคนทุกคนจะต้องปฏิบัติ ตามคำบัญชาแห่งพระผู้เป็นเจ้า ทำแบบอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ ได้บอกเอาไว้ ทั้งๆที่เราไม่เคยเห็นรอซูลุลลอฮ์ ไม่มีใครเคยเห็นรอซูลุลลอฮ์ณปัจจุบันนี้ และหลายๆร้อยปีพันกว่าปีที่ผ่านมา ก็ไม่มีใครเห็นรอซูลุลลอฮ์ แต่ด้วยความศรัทธาที่เรามียึดมั่นต่ออัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์นี่แหละ เราจึงได้เรียนรู้ เราจึงได้ไขว่คว้าหาความรู้ เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ นะครับ เพื่อที่จะนำปฏิบัติเพื่อต้องการให้เรานั้นเป็นบ่าวที่ดีที่ยอมจำนนต่อ คำบัญชาแห่งพระผู้เป็นเจ้า อัลลอฮ์ใช้ทุกคน อัลลอฮ์สั่งทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว คนที่มีสติสัมปชัญญะ นะครับ คนที่ สมบูรณ์แบบ คนที่สมบูรณ์แบบ อัลลอฮ์สั่งทั้งหมด และคนที่สมบูรณ์แบบในบ้านเราเนี่ย มีถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คนสมบูรณ์แบบ ทั่วโลก ก็น่าจะเป็น เก้าสิบเก้า เหมือนกันพี่น้อง เพราะนั้น ไอ้ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะนี่แหละพี่น้อง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำตัวให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บัญชาแห่งอัลลอฮ์ พระองค์ได้ทรงบัญชาเอาไว้ เราก็จะต้องเรียนรู้ และเข้าใจกับคำบัญชา จนกระทั่งนำไปสู่การปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วเพื่อต้องการให้เรานั้น มีความบริสุทธิ์ใจจากการปฏิบัติ อย่าคิดว่าเราถูกบังคับ ถือว่าเราทุกคนทำตามหน้าที่ นะครับ ถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ทำในฐานะที่ ได้รับบัญชาแห่งพระเจ้าแล้ว แล้วก็มีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจ อินชาอัลลอฮ์อามัลที่เราปฏิบัติไปนั้น เราได้รับการตอบสนองจากอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแน่นอน บางครั้งการตอบสนองกับการรับ อาจจะช้า หรือบางคนได้รับเลย หรือบางคน ตลอดชีวิตบนดุนยาจะยังไม่ได้รับ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ต้องใช้คำว่าอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ท่านอย่าลืมว่า วันที่เราลงไปอยู่ในอาลัมบารซักอยู่ในหลุมฝังศพ ท่านก็จะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้น จะน้อยจะมากขึ้นอยู่กับการกระทำ แต่ที่สุดของที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าในกูโบรหรืออาลัมบารซักเรายังไม่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย วันกิยามะห์วันที่ยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นแหละอัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนเรา ตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้ ใครทำความดีจะได้รับการตอบแทนด้วยความดี อัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญาอย่างแน่นอนพี่น้อง ให้เราทำความดีด้วยกับความบริสุทธิ์ใจที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เลอเลิศและประเสริฐที่สุด แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเราไม่ว่าจะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในรุกนใดก็ตาม ในฟัรดูไหนก็ตาม เราจำเป็นจะต้องทำให้ถูกต้อง ตามกฎกติกา ที่อิสลามได้กำหนดเอาไว้ เราจะได้รับอย่างแน่นอนพี่น้อง ละหมาดก็เช่นเดียวกัน การบริจาคซะกาตก็เช่นเดียวกัน การถือศีลอดก็เช่นเดียวกัน การไปทำฮัจญ์ก็เช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาตรงซะกาตนี่แหละพี่น้อง อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่ยอมบริจาคซะกาต นี่คืออันตรายที่จะเกิดขึ้น นี่คืออันตรายที่มันรอเราอยู่ข้างหน้า เตาบัตเท่าไรก็ไม่หลุด ถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยไม่ยอมบริจาคซะกาต นะ ละหมาด ขาดทำไมกอฎอ ก็ไม่ได้ ถือศีลอดก็เช่นเดียวกันในขณะที่เรามีกำลังวังชา มีความสามารถแต่เราก็ไม่ถือศีลอด ปล่อยปละละเลยไม่มีการกอฎอชดเชยกัน ที่เราขาดถือศีลอดไปแล้ว นั่นก็จะต้องมีปัญหา ปัญหาจะมาช้าจะมาเร็ววัลลอฮุอาลัม อัลลอฮ์รู้ดี ควรจะจัดการกับไอ้คนทำพวกเหล่านี้เมื่อไหร่ เวลาใด นะ ซะกาตไม่ยอมออกก็คือปัญหาใหญ่ มีเงินไม่ไปไม่ยอมไปทำฮัจญ์ ก็ปัญหาใหญ่ เพราะรุกนอิสลามอิสลามจะต้องปฏิบัติทั้งห้าทั้งห้าประการนี้ เมื่อเรากล่าวอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ อีกสี่อย่างมันจะเข้ามาอยู่กับเราแน่นอนเลย เมื่อเราอักิลบาลิก สี่อย่างนี้เข้ามาโดยอัตโนมัติ นั่นแหละ พระรอซูลจะบอกให้ให้ฝึกลูกของท่าน ให้สอนลูกของท่าน ให้บังคับลูกของท่าน ให้เคี่ยนลูกของท่าน เมื่ออาเกลบาลิกแล้ว นั่นก็หมายความว่า เราจะต้องส่งลูกเราให้เรียนศาสนาตั้งแต่ก่อนอาเกลบาลิก เหมือนอย่างที่บ้านเราทำกันนะวันนี้ เด็กสามสี่ขวบมาเรียนแล้ว มานับลิบาตาแล้ว มาสุเราะห์ฟาติฮะห์แล้ว มาละหมาดพร้อมกับพี่น้องของเราทุกๆคน นั่นคือการฝึกเด็ก นะ นั่นคือการฝึกเด็ก และก็พี่น้องของเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยกับฮิดายะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่บ่าวที่รักของพระองค์ ท่านพี่น้อง หน้าที่ของเรานั้นมันมีเยอะ มีเยอะ แต่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นหน้าที่ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ฝากไว้หลายอย่าง ไอ้รุกนอิสลามรุกนอีมานอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว อันนั้นเป็นแน่นอนอยู่แล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้ว ครอบครัว ก็จำเป็น ลูกหลานก็จำเป็น พี่น้องก็จำเป็น คนที่อยู่ในกำบงเดียวกันก็จำเป็น เพราะนั้นต่างคนต่างมีความจำเป็นทุกๆคนแต่ถามว่าความจำเป็นที่ทุกคนมีนั้นเราได้ทำหน้าที่ ของความจำเป็นนั้นได้มากน้อยเพียงใดหรือทำหรือยัง อีกเดือนกว่าๆก็รอมฎอนจะเข้ามาแล้ว เดือนนี้เดือนรอญับ อีกไม่กี่วันก็เดือนชะบาน เมื่อเดือนชะบานผ่านไป รอมฎอนก็เข้ามา ที่เราขอดุอากันนะพี่น้อง ต้องขอให้ด้วยความจริงใจ อัลลอฮุมะบาริกลานาฟีชะฟีรอญับ วะชะบาน วะบัลลิกนารอมฎอน นะ เราขอดุอากันทุกๆคน ถ้าใครยังขอไม่ได้ก็พยายามขอ อัลลอฮุมะบาริกลานาอัลลอฮุมะบาริกลานา ฟีรอญับ วะชะบาน วะบัลลิกนารอมฎอน ขอให้เกิดความจำเริญกับเรานั้นในเดือนรอญับ และก็เดือนชะบาน วะบัลลิกนารอมฎอน และขอให้เรานั้น มีชีวิตยืนยาวจนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอน เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ทำหน้าที่บ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการถือศีลอด ถือศีลอดมันช่วยอะไรกับเราได้หลายอย่าง มันมีข้อห้ามหลายอย่าง มันมีข้อห้ามแล้วก็มีข้อใช้ ตามแบบสุนนะห์ ตามแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เยอะแยะเลย เพราะนั้นเราตั้งเจตนานะครับอีกเดือนกว่าๆนี้เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอน ว่าบรรลุนารอมฎอนให้เราบรรลุสู่เดือนรอมฎอนได้เถิดนั่นก็หมายความว่าให้เรามีชีวิตยืนยาวถึงถึงถึงเดือนรอมฎอน ขอดุอาอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์รับพี่น้อง ถ้าเราไม่ขอนี่โอกาสที่จะ ขาดทุนนะมันเยอะ เรามีหน้าที่ขอ อุดอูนีอัลลอฮ์บอกตัวเจ้าทั้งหลายจงขอเรา อัสตาญิบละกุม และเราก็จะให้พวกเจ้าจะรับดุอาของเจ้า นะ เราปฏิญาณตนแล้วว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าไม่แท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้เว้นแต่อัลลอฮ์เท่านั้น เพราะนั้นอัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ตรัสใช้ด้วย อ่ะ อัลลอฮ์ใช้ให้เรียน ฟัสอาลูอะฮลัดซิกริอินกุนตุมลาตะอ์ละมูน สู่เจ้าทั้งหลายจงถาม ผู้รู้ ผู้รู้บ้านเราเกลื่อนเลย เยอะแยะ จบจาก อียิปต์ก็ตั้งหลายคน บางบ้านมีสองสามคน ถามนะครับพี่น้องไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ไม่รู้ให้ถามอัลลอฮ์บอก อินกุนตุมลาตะละมุนให้ถามหากว่าทุกเจ้าไม่รู้ อะไรที่เราด้อย เราก็ต้องพยายาม นะเราต้องพยายาม อย่าให้ให้ปมด้อยนั้นมันติดอยู่กับตัวเราจนกระทั่งถึงวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์ มิเช่นนั้นแล้วเนี่ยท่านจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแน่นอน <coughs> ท่านพี่น้องผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้กับท่านพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบว่า วันอาทิตย์นี้ นะมัสยิดของเรา จะจัดให้มีการ อ่านอิสเราะห์มิราจมิรอจ ในวันอาทิตย์ค่ำลง นะครับ ในวันอาทิตย์ค่ำลงนี้ อิสเราะห์มิรอจ ซึ่ง ก็มีลูกหลานบ้านเรานี่แหละ จะมาพูดคุยกับท่านพี่น้อง คำอิสเราะห์นั้นหมายถึงอะไร มิรอจหมายถึงอะไร มิรอจแล้วไปพบกับอะไรบ้าง ได้รับอะไรบ้าง นะได้รับอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างจากชั้นฟ้าที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อัลลอฮ์ได้ประทาน มันจะหอน นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วละหมาดห้าสิบเวลา ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺลดอันนี้ขั้นตอนนะข้ามขั้นตอนไปจะไปฟังรายละเอียดก็คืนคืนวันวันอาทิตย์มืดลง
ใส่กระเป๋าสายมันแขวนมันจะช็อต
อ๋อ นะ จนกระทั่งเหลือห้าเวลา แต่ผลบุญอัลลอฮ์ไม่ได้ลดหย่อนเลย แม้แต่เล็กน้อย ไม่ได้ลดหย่อนเลย ห้าเวลาผลบุญได้เท่ากับสิบเวลา นะ หลายนบีช่วยต่อรองบอกให้ไปขอใหม่ เอาละไปรายละเอียดไปฟังตรงนู้นแล้วกัน นะ ท่านพี่น้อง ละหมาดเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ละหมาด ซะกาต ถือศีลอดทำฮัจญ์นี่วาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถ วาญิบสำหรับคนที่ อีมานศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาจะต้องปฏิบัติ ใครยังขาดอะไรบ้าง อะไรที่เรายังขาดเราจะต้องเติมเต็ม เติมสิ่งที่ขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความรู้นี่สำคัญมาก ถ้าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันจะผิดพลาดไปหมด ผิดพลาดไปหมด บางครั้ง ของถูกไปบอกผิด อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนไม่รู้ทั้งนั้นแหละ มันเกิดขึ้นจากคนไม่รู้ ของดีว่าไม่ดี ของไม่ดีว่าดีอะไรต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากคนที่ไม่รู้และไม่เข้าใจทั้งนั้นแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์มืดลง รู้สึกว่าคนที่จะมาให้ความรู้กับเราก็คือลูกหลานเรา คืออาจารย์ชุกรี หรือชุกรีลูกหลานเรานี่แหละ ชุกรีลูกกุอิซา แล้วก็อีกคนนึงรู้สึกจะเป็นตอฮาโตชื่นดีทั้งคู่ จะมาให้ความรู้กับเราก็ขอเรียนเชิญท่านพี่น้องทุกๆท่าน สละเวลา เพื่อมา รับความรู้ มาได้เรียนรู้ ว่าในขณะที่นบีอิสราเดินทางจาก มักกะฮ์ไปสู่ บัยตุลมักดิส แล้วก็ เมียรอจ ทะยานสู่ท้องฟ้า เพื่อไปรับ วะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นแบบไหนอย่างไรให้เราไป ไปเดินทางแบบไหนอย่างไรให้เราติดตามที่จริงแล้วเขาเขาเขาจะจัดกันทุกปีจะบอกให้รู้ทุกๆปี นะทุกๆปีเขาจะบอกให้รู้ แต่เราคงจะลืมเลยต้องย้ำกันทุกๆปี อย่าว่าแต่เราเลยพี่น้อง ในเดือนรอมฎอนนะ ทุกๆปีญิบรออีลจะลงมาทวนทบทวนอัลกุรอานกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา แต่พวกเรามีโอกาสได้ทบทวนบ้างหรือเปล่า กับอะไร กับอัลกุรอาน อย่างน้อยๆจบหนึ่งก็ยังดี ถ้ามีเวลาก็ให้ความสำคัญกับความหมายด้วย นะ หรืออย่างน้อยๆไม่ได้อะไรเลยฟาติฮะห์ต้องถูกต้อง ฟาติฮะห์ต้องอ่านให้ถูกต้อง นี่คือหน้าที่ของเรา เราอย่ากลับไปอยู่หลุมฝังศพลงไปอยู่ในหลุมฝังศพในขณะที่เราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ไม่ถูกพี่น้องโดนหนักเลยพี่น้องเอ้ย ท่านพี่น้องปล่อยปละละเลยกับเวลาที่ผ่านไป ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่ทำไมคนที่มีเวลาเท่ากันเนี่ยอีกคนหนึ่งอ่านแบบหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่านแบบหนึ่ง ไม่ได้ถูกต้อง ไม่ได้ถูกตามมัครอจที่มาของ เสียง นะ หลักตัจวีด หลักฟาซอฮะห์ที่ชัดเจน เราเป็นคนที่เป็นลูกเป็นพ่ออะไรเป็นลูกของพ่อแม่เราทั้งนั้นเลย เราได้รับอิสลามมาตั้งแต่กำเนิด แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าเราได้เรียนหรือเปล่า มาเรียนตอนโตหรือเปล่าถ้าโตเอาจริงเนี่ยชัดเจนนะ ครูผู้ให้ความรู้ก็เช่นเดียวกันก็จำเป็นเหมือนกัน ถ้าครูชัดเจนลูกก็ลูกศิษย์ก็ต้องชัดเจน พ่อชัดเจนลูกก็ชัดเจน แม่ชัดเจน ลูกก็ชัดเจน ที่จริงแล้วมันต้องไล่ขึ้นมาตั้งแต่ตัวร้นนู่น ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนู่น นะ ก็อยากจะฝากท่านพี่น้องไว้วันอาทิตย์นะครับข้ามลง ทางมัสยิด คณะกรรมการมัสยิด จะเลี้ยงข้าวต้มด้วยนะพี่น้อง นะก็อยากจะให้เราทุกคนนั้น มาร่วมกัน มาร่วมกัน รับฟัง สิ่งที่ดีๆที่จะเกิดประโยชน์ กับชุมชนของเรา กับลูกหลานของเรา อยากจะขอบอกท่านพี่น้องทั้งหลาย ว่าให้มากันนะครับ และผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ วันนี้ งานมอลิด นะครับ มอลิดอันดามันภูเก็ต เริ่มวันนี้นะครับ เริ่มวันนี้ ท่านประธานในพิธี จะเปิดงานเวลาประมาณ ตีแปด หลังละหมาดอิชา แต่ก่อนจากนั้นจะมีการอ่าน ประวัติของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับในงาน มีอาหาร มีทุกอย่างเหมือนกับงานทั่วๆไป แต่ว่าเราไปฟังประวัติ จากบรรดาอาจารย์ ที่จะมาให้ความรู้กับเรา เผื่อมันได้จะมันจะได้กระตุ้น ความรู้สึกความปรารถนาดี ให้เรานั้น นึกถึง ที่มาที่ไป ของชีวิตของเรา ของชีวิตของพ่อแม่พี่น้องของเรา นะ ท่านพี่น้อง ไปร่วมกันวันนี้วันแรก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์วันสุดท้าย ผมต้องขอมาอัพด้วยวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้มาอยู่ร่วมกันเพราะว่า จะต้องไปต้อนรับท่านจุฬาราชมนตรีในฐานะที่เป็น กรรมการอิสลามประจำจังหวัดทุกๆคน นะ อาทิตย์นี้ใช่ไหมมัน วันจันทร์นะเอาวันจันทร์นะครับมามามาด้วย วันจันทร์หลังมักริบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่วันอาทิตย์ นะครับ วันจันทร์ อิสรามิรอจ วันอาทิตย์วันวันจันทร์ค่ำลง เรามีอาหารเลี้ยงด้วย ถ้าใครที่ต้องการที่จะร่วมทำบุญก็ผลไม้บ้างก็ได้อะไรก็ได้ตามที่ท่าน ต้องการที่จะมาร่วมทำบุญด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับความร่วมมือจากท่านพี่น้องทั้งหลาย นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเชิญชวนท่านพี่น้อง ไปร่วมกับงานมอลิดกลาง มอลิดไม่ใช่มอลิดกลาง ถ้ามอลิดกลางมันมีที่เดียวในประเทศไทยก็คือมอลิดที่กรุงเทพมหานคร จึงใช้คำว่ามอลิดอันดามันภูเก็ต ก็ขอเชิญชวนท่านพี่น้องคืนนี้คืนแรก เดี๋ยวผม ผมเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางไปกับกุลอ เพราะได้รับตำแหน่งมีรับหน้าที่ ที่จะต้องไปจัดการและดูแลงานนี้ แล้วก็ทางคณะกรรมการก็ได้ฝากบัตรมาด้วย ยี่สิบกว่าใบ ขอความร่วมมือท่านพี่น้องทั้งหลาย เพราะการจัดงานครั้งนี้ ประธานทั้งหมดที่ออกทุนหลายแสนเหมือนกัน ก็ขออนุเคราะห์จากพี่น้องทุกๆท่าน ได้ช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการจัดงานในครั้งนี้ จนกระทั่งบรรลุสู่ความ สำเร็จตามที่วางเอาไว้ ก็ขอฝากท่านพี่น้องทั้งหลายไว้ และก็วันอาทิตย์นี้พี่น้อง เราจะทำพิธีการเปิดอบรม โครงการ จริยธรรม ประจำปี ที่ได้รับการสนับสนุน งบประมาณจาก เทศบาลตำบล วิชิตนะครับที่จริงเราเปิดกันมาหลายวันแล้ว แต่เรายังไม่สอนกันมาหลายวันแล้วแต่เรายังไม่ได้ทำพิธีการเปิด อย่างอย่างอย่างชัดเจน นะอย่างเป็นทางการ ก็วันอาทิตย์นี้บ่ายสองโมงก็ขอเชิญชวน บรรดามุสลิมีนและก็มุสลิมาตด้วย มาร่วมกันหน่อยให้ความสำคัญสักนิดพี่น้อง เราอย่านอนหลับทับสิทธิ์ ถ้านอนหลับทับสิทธิ์แล้ว เราจะไม่ได้อะไร เราอย่าเอาชนะค้าคานกัน การเอาชนะนั่นคือความความพ่ายแพ้ เพราะเราแพ้ชัยฏอน แพ้ชัยฏอนแล้วจบเลย นะก็ขอให้ท่านพี่ทั้งหลายนั้นสละเวลาของท่านมาร่วมกันฟังนะครับในเรื่องของศาสนาท่านไม่มีขาดทุนท่านมีแต่จะได้และก็ได้ นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านพี่น้องทุกๆท่าน และก็ บรรดาสบุรุษทุกๆท่านที่มาละหมาด คงจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยไปบอกต่อภรรยาของท่านและก็ลูกของท่านหลานของท่านด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนจะได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้รับทางนำทางนำ เพื่อนำเพื่อเพื่อเดินทางไปสู่ความเมตตาที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมไว้ให้กับพวกเรา ก็ขอฝากไว้ด้วยนะพี่น้อง บอกลูกหลานของท่านให้มานะครับอย่าปล่อยปละละเลย นะ ขออัลลอฮฺตะอาลา ฮิดายะห์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวของท่านครอบครัวของท่าน ตลอดไปวะบิลลาฮิตตอฟีกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์